รัฐบาลอเมริกันได้ตกลงต่อหน้าศาลว่าความผิดนี้เป็นเพียงการละเมิดกฎหมายทางเทคนิค และโทษของพระอาจารย์ยันตะคือการสอนพระพุทธศาสนาเป็นเวลา สามร้อย ชั่วโมง อันเป็นกิจกรรมที่ท่านมีความสุขที่จะทำ หลังจากที่ผู้พิพากษาได้ตัดสินให้สถานภาพลี้ภัยทางการเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนั้น พระอาจารย์ยันตะได้กล่าวแก่ผู้สนับสนุนและสื่อมวลชนว่า อาตมามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับการตัดสินใจของศาลสถิตยุติธรรมประเทศสหรัฐอเมริกา อาตมาหวังว่าจะสามารถเดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาและการปฏิบัติภาวนาไปทั่วโลกในเวลาอีกไม่นานนัก อาตมาคิดถึงผู้ติดตามอาตมาในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งและคิดถึงพวกเขาตลอดเวลา อาตมาให้อโหสิแก่ผู้ที่ต้องการกำจัดอาตมา คนเหล่านั้นถูกชักจูงให้เข้าใจอาตมาผิด และวันหนึ่งข้างหน้าคนเหล่านี้คงจะมีกำลังที่จะเผชิญกับความเป็นจริงที่ว่าอาตมาเป็นพระที่ต้องการเพียงเผยแผ่หนทางทางแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งเสริมให้เกิดสันติภาพ ส่งเสริมให้เกิดความสามัคคี กลมเกลียว และต้องการให้ประเทศของอาตมาไร้ซึ่งคอร์รัปชัน และกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย และเบียดเบียนผู้อื่นทั้งมวล